สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอีกกับผมอีกครั้งนึงนะครับ นี่จะมี สายพันธุ์ไม้โกสนมาแนะนำในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับอันนี้ครับต้นแรกก็จะมีชื่อว่าตวงทองนะครับ ช่อเยอะมากครับ ตอนนี้ครับ ช่อเยอะมากครับสำหรับตวงทองกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ดูช่อครับเยอะมาก นะ สำหรับตวงทองนี้นะครับ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ มีชื่อว่าลำนาลายนะครับลำนาลายช่อเยอะเช่นเดียวกันนะครับนะครับ นับไม่ถ้วนเลยครับสำหรับช่อทรงพุ่มนะครับลำนาลายนะครับ นะครับ กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ลำนาลายนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ครับสำหรับกระถางนี้ก็จะมีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับ รัศมีจันทร์ทรงพุ่มใหญ่กระถาง สิบเอ็ด นิ้วแบบนี้นะฮะ รัศมีจันทร์ นะ ช่อเยอะมากนะครับ สำหรับรัศมีจันทร์นะครับ กระถางนี้ ครับอันนี้ทรงนี้ก็ ชื่อว่าท่าวาสุกีนะครับ นะท่าวาสุกี ช่อเยอะทุกกระถางนะครับทรงพุ่มทุกกระถางนะครับรับประกันได้นะครับสำหรับท่าวาสุกี สีสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับสำหรับกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน ลิงก์ YouTube ไว้ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านไปกดติดตามแล้วให้กำลังใจด้วยกันนะครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ ไม้ชนิดโกสนไม้ทุกชนิดนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องพันธุ์นี้อย่างเดียวก็มีอีกหลายพันธุ์อีกหลายกระถางมีตั้งแต่กระถางหกนิ้ว กระถางแปดนิ้ว แล้วก็กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง นะครับ นี่ครับ ก็จะมีหลายๆสายพันธุ์นะครับ หลายๆสายพันธุ์ ครับก็ขอลาไปถึงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ